วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจการินีพิริยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานมูลนิธิรัฐบุรุษ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ นำคณะกรรมการมูลนิธิรัฐบุรุษ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ มูลนิธิรักเมืองไทย มูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และกองทัพบก เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขัน เขาใหญ่มาราธอน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในดอนปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นำคณะกรรมการร้านกาชาดกระทรวงการต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คุณหญิงไขศรีศรีอรุณ กรรมการและเลขานุการมูลนิธิ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และรองศาสตราจารย์จิรัสสาคชาชีวะ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิ นำคณะผู้บริหาร บริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าในงานวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมทบทุนมูลนิธิ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นางอุษาสมบูรณ์ นายกสมาคมโรงเรียนนานาชาติแห่งประเทศไทย นำคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล รองศาสตราจารย์สุปานีเสนาดิสัย นายกสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และรองศาสตราจารย์ทัศนาบุญทอง นายกสภาการพยาบาล นำคณะกรรมการและสมาชิกสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดโครงการเดินวิ่ง Nurses Run for Health สองพันสิบเก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลตำรวจตรีหญิงนงเยาว์สมพิทยานุรักษ์ ประธานชมรมพยาบาลสี่เหล่า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำคณะผู้บริหารชมรม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมเดินการกุศล ปลูกความดีไว้ในแผ่นดินครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายทิติวัฒน์เงินนำโชคธนารัตน์ นายกสมาคมศิษย์เก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นำคณะผู้จัดการแข่งขันกอล์ฟประเพณีการกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และทีมผู้ชนะเลิศ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางเปรมอนงค์รัตนสาขา ผู้จัดการโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ นำคณะผู้บริหาร ครู นักเรียน สมาคมศิษย์เขมสิริอนุสรณ์ และเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสมาคมศิษย์เขมสิริอนุสรณ์ ร่วมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยด้วย นายพยมชินวงศ์ นายกสมาคมผู้ปกครอง ครู และศิษย์เก่า โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย นำคณะผู้บริหารโรงเรียน คณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน ความสามารถทางคณิตศาสตร์ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และผู้สนับสนุนการแข่งขัน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัลด้วย นางกาญจนาชนะวันชัย กรรมการผู้จัดการบริษัท เอส เค โซกาโม จำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มขัดนักเรียน เพื่อพระราชทานแก่นักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาที เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลอากาศเอกมานัสวงศ์วาท ผู้บัญชาการทหารอากาศ ประธานกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะกรรมการมูลนิธิ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายถากรตันทสิทธิ์ เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช นำคณะกรรมการร้านสำนักงาน คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนาฬิกา เพื่อทรงใช้ส่วนพระองค์ นายสรวิทย์ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์ นำคณะทำงานออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของกรมปศุสัตว์ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ หลังหักค่าใช้จ่ายจากการออกร้าน สเต็กกรมปศุสัตว์ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนิน รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นำคณะกรรมการร้านกรมราชทัณฑ์เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยนายวิทยวัฒน์ สวัสดิ์ชูโต ประธานเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีและวิศวกรรม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน นำผู้บริหารบริษัทและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและเงินรายได้ จากการจำหน่ายคูปอง ในกิจกรรม การจับสลากรางวัล สมทบทุนบริจาคในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสมพงษ์ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประธานกรรมการกาชาดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำประธานคณะแม่บ้าน คณะผู้บริหาร และคณะกรรมการร้านกาชาด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์กิตติคุณคุณหญิงไขศรีศรีอรุณ กรรมการและเลขานุการมูลนิธิ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และรองศาสตราจารย์จิรัสสาคชาชีวะ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิ นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะกรรมการสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรม เดินวิ่งการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมทบทุนมูลนิธิ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พันโทหญิงชนรัศมีงาทวีสุข ผู้อำนวยการผลิตสารคดีสั้นชุดจารึกความเป็นไทย และนางสาววิริตดาหาริภูมิ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแฟลชไดรฟ์ บันทึกไฟล์สารคดีโทรทัศน์ ชุดเลิศศิลป์ยอดมงกุฎเกล้า เพื่อสนับสนุนทางการศึกษาโครงการส่วนพระองค์ตามพระราชอัธยาศัย นายลลิตถนอมสิงห์ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์ นายกสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมการกุศลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายสาโรจน์วสุวณิช ประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรี นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟสัมพันธ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรี ครั้งที่ สิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายอเนกศรีสำราญรุ่งเรือง นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สหกรณ์ออมทรัพย์ ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการจำกัด นำคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขัน กอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมทบทุนมูลนิธิสายใจไทย นายอภิศักดิ์เทพดุงพร นายกสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล นำคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ และคณะกรรมการจัดการแข่งขัน วิ่งมินิฮาฟมาราธอนครั้งที่สิบ รวมพลคนดีของแม่ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางเพ็ญทิพย์พรจเด็ด นายกสมาคมนิด้าภาคตะวันออก อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี นำคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ หลังหักค่าใช้จ่าย จากการจัดงานวิ่งการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณะกรรมการจัดงานประกวดดนตรีไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งที่ สิบแปด ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำผู้ชนะเลิศ และคณะผู้บริหารโรงเรียนของทีมชนะเลิศการประกวด เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัล